โอ้ ขายหยังยาย
ตกลงร่างบายนอน
ขายข้าวโป่งบ่
เออ
ขายดีบ่
อยู่
ฮะ
ดีอยู่ได้ล่ะ
ขายดีคือบ่เห็นคนซื้อ
เฮ้ยเจ้าบ่ซื้อเขาพักผ่อนคือพวก
ฮะ บ่ โอ้ มื้อแลงเบิ่งหมอลำบ่นี่ เบิ่งบ่
เบิ่งแล้วเนาะแม่ซื้อบัตรประเทศ
บัตรจักบาท
ร้อยเท่าไหร่ล่ะ
<coughs> บัตรละร้อยบ่เขาขาย
ร้อยร้อยร้อยกว่าเด้
บ่ อืม อยู่บ้านใดยายนี่
ให้ ให้เงินลูกอยู่บ้าน
อ๋อ
บ้านโคกสว่างสำโรง
ขายซุมื้อบ่นี่ ขายทุกมื้อบ่ มื้อหนึ่งขายได้จักบาท
ห่วยมื้อละ
หลายบาทเติบอยู่เนาะ
ห้าหกร้อยนี่ล่ะ
อืม โอ้ มื้อนี้ได้จักร้อยแล้ว
เฮ้ยบ่ให้นับแล้วเนาะได้หลายอยู่
อยู่นั่นมีจักอันนั่น
อยู่หั้นนั่นมีอยู่โอ๊ยแม่ก็บ่ได้นับเนาะ
ไปนับเบิ่งดูเทื่ออยากเหมา ไปนับเบิ่งดูจักอัน เออ
จักแม่น
มามานับเบิ่ง
จักแม่นบ่แม่นคือก็ตัวยะ
เอา สิบตัวเฮ็ดหยัง เอานับเบิ่งดูหนึ่ง อันจักบาท
อันละซาวอยู่นี
เออ
่
อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง อันจักบาท
อันอันสองร้อยสี่สิบมั้ง
ฮะ
สองร้อยสี่สิบแม่นบ่อันละซาวเออ
แมน ให้เหมาบ่นี่
เหมาอยู่ยายแฮ่งง่วงอยู่ยายอยากนอน
บ่ อายุจักปีล่ะ
อายุบ่หลายเดะ
บ่
กำลังได้เจ็ดสิบปีนี่ล่ะเอาแก้วออกบ่ทันหลายดอกส่ำนี้เอาแก้วออกบางต้นเดือนเขาสิใส่ให้ใหม่
โอ้ก็หลายเติบแล้ว หลายเติบแล้ว บ่ อืม
เจ้าอยู่บ้านได้
ผมอยู่อุบล อยู่โขงเจียมพู้น
ข้อยอยู่สำโรงบ้านโคกสว่าง
อื ม เอาสิเหมาให้นี่
อืมขอบคุณค่ะ
สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ไปอาบน้ำ ฟ้าวมาเบิ่งหมอลำ
อุ๊ยก็สิบ่ให้ยายขายต่อบ่แม่
ขาย ขายบ่ขายก็แล้วแต่เจ้า แล้วก็สิเหมาไปให้คอนวอยกิน ข้อยมานำหมอลำนี่ล่ะ
อ๋อ อ๋อ
เอา
หมอลำอยู่บ้านใดบ้านหมอลำน่ะ
หยังเกาะ
หมอลำอยู่บ้านใด
ก็ยังว่าคนอุบล
ก็รู้อยู่คณะหมอลำเขาเจ้าอยู่บ้าน
เพิ่นอยู่สารคาม เอาสองร้อยสี่สิบ เอาเหมาให้นี่
ขอบคุณค่ะยายไปนอนอีหลีแล้วนอนมื้อแลงนี้ยายก็สิมาฟังลำ
จ้า เอาอวยพรให้ข้อยแหน่
ให้เจ้าโชคเจ้าหมานเด้อ
สาธุ
ให้เจ้าร่ำเจ้ารวยให้ไปทางหน้ามาทางหน้ามีแต่ผู้ฮักผู้แพงเด้อลูกเด้อ
สา สาธุ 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 อยู่ดีมีแรงก็พอแล้วล่ะ
แม่น
<laughs> พอได้อยู่ได้กิน พอได้ใช้งวดรถก็พอละ
เออ
อืม สุขภาพแข็งแรงพอ เห็นนอนขายเลยก็เลยอันจากซอย
พุ่นพ่อใหญ่เลาเอาเข้ามาข้อยสิมาสิได้นอน
อืม เอาอย่างอีกมาแรงเบิ่งหมอลำเด้อฮู้จักอุ๋งอิ๋งบ่นี่
มาแล้วเนาะทางแรกเดะนี่
เคยเห็นเคยฮู้จักอยู่แม่นบ่
อืมเคยได้ยินชื่ออยู่
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอ๋อ
เออ
อืม
โทรตอกโทรทัศน์เห็นอยู่ดอก
เอาเอาเอามื้อแรงแล้วก็มาอยู่แถวนี้ล่ะ
มา
เอาขอยจะเอาไปแจกเขาก็เด้อ
เออเออไปซะลูก
เอาอยู่ดีไม่แห้งจ้ามื้อแน่
อืม
เอา
สู้ชีวิตไปนี่ล่ะ
เออสู้สู้สู้ผู้ใดก็สู้คือกันนั่นล่ะคนรวยเขาก็สู้คนบ่รวยเขาก็สู้ <coughs> เมาแผกคนรวยจิโอ้แตกอ่า
เพราะว่าเราเฮ็ดใหม่
เออเอาไปละยาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปัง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 เฮงเฮงรวยรวยเมาอ่ะเมาให้เพื่อนครับพี่น้องเอาโป่งข้าวโป่ง <coughs> เนยกินไหมเอฟยายเราขายก็เลยเหมาโอ้ยเพลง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 เอาเอาพลหอพลหอเนี่ยมาเอาน้ำเอ่ยน้ำใจ
กากหมูแล้วล่ะเด้
เออคิดว่าเอา
คอยหาอันที่บ่ไหม้แห้ง
โอ้ยมันสับกันเหมือนนั่นละจะไม่เลือกเนาะห้าแดกดาก
เอาคนผู้ดีเนาะขอบคุณค่ะ
เอา เอาให้ไอ้นั่นน้ำกิ๊กน้ำ
อันใดอยู่แหลกอยู่ก่อนเดี๋ยวนี้
โอ้ยนี่เอานี่เอาแตกสุดคนไวเอา
ป้าจะไปเมามาได้ไส
พอใหญ่นะยายนั่นเราขายก็เลยเหมาเอา
บ่โอ้เอาเอาเอาให้ถือหวยรวยเบอร์เด้อ
โอ้เอาเอา โอ้
ปีใหม่
โอ้กินไหมโอ้ยเพลงแต่กะแตนได้บ่เนาะกู
ว่าดังๆ
เอาไปแจกข้าวกินเอาไปหมดเลย
ว่าดังๆไปมาพี่
อ่า
ตามมาขอบคุณนะครับขอบคุณอ่าพ่อกานต์ชัยนะครับผม
เออเออมาผู้เฒ่า
เลี้ยงข้าวโปร
ผู้เฒ่าเราขายอยู่หันขึ้นเลย
เดินสิ ป๋าบหาบกน้ำนะ
อืม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ป๋าบหาบกน้ำนะ
พี่น้องครับ <coughs>
เอ้า รู้จักชื่อเมียมึงด้วยเหรอ มึงเพิ่งรู้จักชื่อเมียมึงเหรอตอนนี้
ฮะ
มีของกินปุ๊บรู้จักชื่อเมียมันปั๊บเลย
อืม
แต่หือแต่น้ำหมูจักชื่อเมียมัน
เออ
ที่มีของกินปั๊บหมูจักชื่อเมียมาเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อ้าว คิดดีทำดี ความดีก็ทำไปเรื่อยๆครับพี่น้อง น้องติง น้องติง โชคดีใส่ปีใหม่ขนาดเนาะ โชคดีใส่ปีใหม่ขนาดเนาะ ได้ยินข่าวอยู่เด้อ ดีใจน้ำเด้อ ดีใจด้วย โอ้ยบ่ถือหรอก อ่ะพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับผม บรรยากาศสดๆโอ้ย เอฟ ซี พี่มอดไหมพูนะ เอฟ ซี พี่แหลม เอฟ ซี พ่อมอด โอ้ยนอนกินมันงูเหลือม ขอให้ผู้เฒ่าขายขอเลยซื้อน้ำเหล้าต้นเหล้า อะไรจีเสียแซ่บเลย
มื้อแลงเจ้าสิได้ได้ก็เก่าหรอก
โอ้ยบ่ได้ซีเรียสดอก
ก็ปวดท้ายถ้อยไหม ขอบคุณครับ
บ่ได้ซีเรียสดอกได้บ่ได้
แก๊สนะมันขอบ่เฮีย
อืม อ่ะ ครับเดี๋ยวขอถ่ายคลิปอยู่ อืม อุ้ยอุ้ยเตือนแล้วเฮ้ย พอกันคลิปหน้าพี่น้องครับ เดี๋ยวงานหน้าไป อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ